Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเค สวัสดีครับ เอ้ย ลืมปิดเสียงเลยใช่ไหม เสียงเข้าพอดี อ่ะ มาดูกราฟกันดีกว่า เริ่มเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ข่าวสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ จะมีเพียงแค่ วันนี้นะครับ ตอน เอ้ย พรุ่งนี้นะครับ Thursday นะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมี Initial Jobless Claims แค่นั้นนะครับ ที่เหลือ ก็อาจจะมี S&P Manufacturing PMI นะครับ 2 อย่าง มันก็ออกมาพร้อมๆกันนะครับ ติดไล่เรียกัน แล้วก็จะมี Existing Home Sale นะครับ ที่น่าสนใจ ก็พูดง่ายๆคือวันพฤหัสบดีวันเดียวเลย วันศุกร์ก็ไม่มีอะไรละ New Home Sale ก็มีผลนิดนึง ก็สะท้อนให้เห็นถึงสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ว่าคนมีกำลังใช้จ่ายแค่ไหนนะ ถ้าซื้อบ้านใหม่ก็คือจะมีกำลังใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ด้วย ความเป็น American Dream นะครับ ก็ทุกคนต้องมีบ้านมีรถมีอะไรเงี้ยเนาะ ตามหลักการนะครับ นี่ผมก็จะขอไลฟ์ จบเร็วนิดนึงนะ พอดีไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับ มีภารกิจด่วน นี้จบไปนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเป็นกราฟไปเลยแล้วกัน จริงๆมันสามารถแบบแชร์หน้าจอได้ไวกว่านี้นะครับ ผม ไม่ได้ตั้งค่าไว้นะครับ ก็ช้าๆนิดนึง ไม่เป็นไร มาดูตลาดออสเตรเลียกันก่อนครับ Daily นะครับ ภาพรวมนะครับ ใน Time Frame ใหญ่ครับ เป็นขาขึ้นนะครับ ถ้า Time Frame Day เป็นขาลงนะ ผมมองอย่างนี้นะครับ เพราะว่า มันเป็น High Low High Low แล้วทำเนี้ย break High แต่ว่ายังไม่ทำ Higher High เอ้ย ยังไม่ test High เดิมนะครับ ก็ มีโอกาส Reverse นะครับ แบบ Harmonic อันนี้บอกว่า 8,300 ก็ฉลับมาหน่อยนึง ทีนี้ถ้าสัดส่วนที่ สมบูรณ์นะครับ ก็จะประมาณ ประมาณนี้เลย 8,538 นะครับ ก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ถือว่าใกล้มากๆแล้วนะครับ หุ้นสำหรับหุ้นนะครับ ใกล้มากๆแล้ว เป็นราคาที่ น่าจับตามองนะครับ โซนนี้ สัปดาห์นี้อาจจะไม่มีอะไร แต่ว่าสัปดาห์ถัดไปก็อาจจะเริ่มเล่นขา sell ได้ เป็นการ เข้าจุดกลับตัวนะครับ reverse เป็นจุดกลับตัวนะ โอเค ต่อไปมาดูฮ่องกง อันนี้นะ จบเลย จบ time frame day เลย อันนี้ก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็หาจุด reverse ใน time frame ย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ผมว่ายังไม่มีนัยยะอะไรนะครับ ต้องรออีกนิดนึงนะ รออีกนิดนึง ยังไม่มีอะไร ข่าวก็ยังไม่มีอะไรสำคัญด้วย ฮ่องกงปิดแก๊ปเรียบร้อยนะครับ ก็พยายามไต่ไปจุดที่ผมบอกนะ ถ้าเป็นเวฟ5จริงๆ ควรจะถึงเนาะ ก็ประมาณนี้ ควรจะ break high พูดง่ายๆเลย ควรจะ break high ที่ 24,800 นะครับ ควรจะ break high นะ ปิด gap เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวควรจะเบรกนะ ไม่ควร test ควรจะเบรกเลย เล่น breakout ไปก็ได้นะ ใครจะเล่น buy stop breakout ไต่ขึ้นไป จบนะสำหรับฮ่องกง ไปไวๆเลยฮ่องกง มีใครสงสัยไหมครับ สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลย ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ นานหน่อย นานหน่อย สัปดาห์ที่แล้วไปจีนมานะครับ ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์ครับ ขอบคุณครับที่ยังติดตามอยู่ ต่อไปก็นิเคอิ นี่จบ pattern นี้ปุ๊บปุ๊บโค้งเด้ง เด้งมานะครับ แล้วก็มาดูว่า test ตรงไหน โอ้เดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้จบแล้ว ขอดูก่อนว่าเป็นภาพไหน น่าจะประมาณนี้ 0.5 2.7 ไม่ควร break high นะ ไม่ควร break high ฝั่งซ้ายนี้ แถวๆนี้แหละ ไม่ควรเบรก ขึ้นมาได้อีกนิดนึง ประมาณ 40,000 ให้กลมๆก็ได้ ไม่ควรเบรกเนี่ยเนาะ ไม่ควรเกิน 40,000 ถึงจะสวยนะ เดี๋ยวรอดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะไปดูทองคำต่อ ไม่นาน ไม่นาน ผมหิวข้าวแล้วเหมือนกัน <laughs> Dollar Index นะครับ พยายามจะทุบหลุด 100 นะ แต่ว่าเป็น false เขาเรียกว่าอะไร bear trap ปะ bull trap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  bear trap อะไรก็ช่างอะ คือ false พูดง่ายๆคือ false breakout คือเอาหลอกๆแล้วกลับเข้า อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยเอาหลอกๆแล้วกลับเข้าท่อนะครับ เอาหลอกๆนะ ถ้าเด้งก็ทองลงประมาณนี้ อันนี้แบบ shortcut เลย สำหรับดอลลาร์บาทยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้ายังไม่หลุด low นี้ก็ยังไปได้อยู่นะครับ ก็จะเป็น pattern ใหม่ สร้าง pattern ใหม่ขึ้นมาประมาณนี้ เป็นประมาณภาพนี้ pattern ใหม่ก็จะมีภาพประมาณนี้ คร่าวๆนะอันนี้ ดูหุ้นให้จบกัน โอ้โห ขอบคุณคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ คล้ายๆกันเลยหุ้น หุ้นนี้คล้ายๆกันเลย อยากได้อีกนิดนึง อีกนิดเดียว 6,000 อะไรเงี้ย อีกนิดนึง ใกล้ละ ใกล้ละ ไม่น่า break high นะ ความคิดผมนะ อะไรก็ช่าง สัปดาห์นี้ยังไม่เท่าไหร่ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาดูกันนี่ สัปดาห์หน้าน่าสนใจ อู้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ NASDAQ ลบก่อน ลบก่อน ไม่ต้องลบเยอะ ประมาณนี้ 0 จุด แหลมๆ โอ้ อันนี้ใกล้แล้วเนี่ย ใกล้ๆทั้งนั้นเลยนะ ใกล้ๆทั้งนั้นเลยนะหุ้นนะ ใกล้ๆทุบทั้งนั้นเลยนะ ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะ เหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลย อันนี้น่าจะฉลับ เดี๋ยวแป๊บ ติ๊กผิดอัน นี่ 2.618 ให้สุดๆเลย ไม่เกิน 26,000 อ่ะ ขึ้นไปเถอะ แต่เดี๋ยวก็ลงละ อันนี้เตรียมหา Divergence ถ้ามี Divergence หน้าเข้านะครับ สำหรับ DAX น้ำมันนะครับ ยัง sideway down นะ เทรดใน Channel ได้นะครับ ตัวนี้ก็กำลัง build up ขึ้นไปนะครับ กำลัง build up ขึ้นไป นี่น่าจะประมาณนี้นะครับ build up ขึ้นไป กาแฟนะ ลงมายังไม่ถึง TP นะครับ แต่ก็กำลังลงมาอยู่ คิดว่าถ้าเป็นทรงนี้อาจจะลงต่อลึกอยู่นะ ลงต่อลึกถ้าเป็นทรงนี้ อย่างน้อยๆต้องมาเทสนี่แหละ ไส้นี่แหละ แต่มีนี่น่าสนใจ วีดนะครับ วีดที่ให้ซื้อไปตอนนี้เด้งแล้วนะครับ โซน 500 เนี่ยฮะ บอกว่าไม่หลุด 500 เนี่ย โซน 500 ซื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เด้งมาหน่อยนึงละ มีข่าว 540 อาจจะขึ้นไปถึง 600 ข้าวโพดก็ไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่ ซอยบีนก็อย่างที่บอกนะครับ เก็บโซนนี้ไปเรื่อยๆ ก็ใครซื้อมาตอนนี้ก็น่าจะได้ของเยอะละ ขึ้นมาละนะ ไปที่เป้าหมายต่อไป UJ ปึ๊บปึ๊บ ก็น่าจะขึ้นต่อนะครับ เป็นโซนกันทุน โซนกันทุน หมดละ หมดแล้วเนาะ หุ้นหมดละ หุ้นหมดละ MD BTC น่าสนใจ BTC เดี๋ยวทำ new high ก่อน น่าจะทำ new high ก่อน คิดว่านะ ความคิดผม Ethereum ไม่ไปไหน โบโบเบเบนะครับ dip ไปต่ำสุด 1,400 ขึ้นไป 2,500 นะครับ เดี๋ยวก็คิดว่าเราก็จะไปตามบิตคอยน์ก่อนนะ แล้วค่อยทุบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้น่าจะลงลึกละ เพราะว่ามีโมเมนตัมเนี่ยเห็นไหมมันโมเมนตัมคือมันขึ้นไปชาร์จพลัง อาจจะขึ้นไปอีกก็ได้นะ ไม่รู้ แต่ว่าสำหรับความคิดผมนะ มันยังไม่ได้เบรกอย่างเงี้ยนะ มันก็ยังเป็นแบบเทรนขาลงอย่างเงี้ยเนาะ ชาร์จพลังก็ทุบ หมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทองกับ silver ตบท้าย ทองผมเห็น pattern หนึ่งนะ ก็คือประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างมั่นใจว่าตรงนี้ยังไม่ลงนะครับ เดี๋ยวจะซื้อละ เดี๋ยวผมจะซื้อ ค่อนข้างมั่นใจว่าขึ้นได้ถึงประมาณ 3,400 นะครับ อาจจะส่วนความคิดเห็นของใครนะครับ แต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจใน pattern นี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นบ่อย น่าจะเป็นไปได้ 3,400 เดี๋ยวผมหาจุดเข้าเลยนะ เพราะผมก็จะเข้าด้วย Stop Loss ควรจะต่ำกว่าตรงนี้ก็คือ 3285 แล้วกัน 3285 3285 35 20 3285 กดเข้าไปก่อน โอเค นี่นะ เข้าตรงนี้ 3285 ต่อไป TP ก็ 3,400 โอ้ ก็โอเค โอเคนะ ตรงนี้น่าจะค่อนข้างโอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วน silver ก็ โอ้โห อันตรายว่ะ silver ไม่ยอมลงอะนะ ความเสี่ยงคือ silver ไม่ยอมลงอะนะ ทีนี้พอมันไม่ยอมลง มันเหมือนมันขึ้นมานะ step นี้มันขึ้นมาชาร์จพลัง เดี๋ยว ผมว่ามันมีโอกาสขึ้นจริงๆ แต่ขึ้นได้ไม่ไกลมากนะ คิดว่า เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ขาขึ้นค่อนข้างเยอะเลยว่ะ มี 35 ยังไม่ไป test อ่ะ แต่ก้อนนี้มันสะสมพลังแล้วนะ ก้อนนี้สะสมพลัง คนน่าจะซื้อกันเยอะตรงนี้ ผมเดานะ เนี่ยทุบมาซื้อ อันนี้อาจจะเป็นรายใหญ่รายย่อยซื้อไม่รู้ ซื้อมาละ แล้วก็มาเก็บของกันตรงนี้ เก็บของ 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 แล้วก็คิดว่าน่าจะเบรก ระยะทางก็น่าจะประมาณนี้ ทาบขึ้นไป 38 อันตรายมากเลย โอ้น่าจะ38ว่ะ37ให้37ก็ได้ ว่าจะย้อนแย้งกับดอลลาร์นิดหน่อยนะที่ผมมองนะแต่ก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ใครจะไปรู้มันอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้นะตรงนี้ นะเพราะว่าภาพใหญ่นะครับอย่าลืมว่ามันเป็นขาลงอยู่นะมันยังไม่เป็นขาขึ้นนะ อันนี้แค่มัน reverse นะ reverse มาแล้วก็มาแตะแล้ว มันแตะแล้วมันก็ลงนะครับมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ขึ้นมาเพื่อแตะตรงนี้ เนี่ย test แล้วก็ลงนะอาจจะลงต่อ แล้วหลุด low นี้ก็ได้ นะ ประมาณนี้นะที่ผมมองนะ โอเคมีใครมีคำถามอะไรอยากให้ดูอะไรเพิ่มไหมครับคิดว่าน่าจะดูค่อนข้างครบละ มุมมองผมมองว่าขึ้นต่อแต่ว่าขึ้นเพื่อกลับตัวนะครับขึ้นเพื่อกลับตัว เดี๋ยวขอดูภาพใหญ่สิขึ้นได้แค่ไหนวะ ลงไม่ถึงอะดิลงมาถึงแค่นี้ เนี่ยสังเกตดูดีๆมันลงมาถึงตรงนี้ ยอดเนี่ย แล้วมันก็กลับเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะขึ้นต่อได้อีกแค่ไหน 3,500 ไกลสุด 3,400 อันแรก นะครับแต่ถ้าจะมองว่าแค่ปิดแกปแล้วลงเลยอันเนี้ยก็เป็นความคิดหนึ่งที่ผมคิดอยู่แต่ผมว่าอาจจะมีหลายคนที่มองว่ามันจะลงนะ ไม่อันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าคิดว่าอาจจะปิดแกปแล้วลงหรือเปล่า ประมาณนั้นนะประมาณนั้น มันอาจจะไม่ลงก็ได้นะครับอย่าเพิ่งคิดว่าผมจะถูก Stop loss 3282ประมาณถ้าโดนก็จบไม่มีอะไรเกิดขึ้น82โอเคนะครับวันนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะ ถ้าเบรกก็จบเลยตึ้มจบถ้าลงก็จบแค่นั้นเองหมด เดี๋ยวผมไปหาอะไรเล่นต่อดีกว่าพอดีช่วงนี้กำลังสนุก กับการทดลองอะไรใหม่ๆอยู่นะครับ โอเคขอบคุณครับที่ติดตามนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยว สัปดาห์หน้าก็ ผมไม่ว่างมาอีกแล้วสัปดาห์หน้าผมไปใต้สัปดาห์ที่แล้วไปเหนือไปจีน ค่อนข้างเดินทางบ่อยนะครับก็เดี๋ยว เดือนหน้ามาคุยกันเลยดีกว่าว่า พุธนะพุธของ มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์แรกพอดี สัปดาห์แรกของเดือน ก็จะมี Non-Farm ด้วย มาคุยกันสัปดาห์นั้นดีกว่านะครับ ที่เหลือก็ตามแผนนะครับ เพราะว่าแผนผมวาดมาเนี่ย มันก็จะวิ่งประมาณนี้แหละ แผนผมจะเป็นแผนแบบค่อนข้างไกล ไกลหมายถึงว่ามันไม่ใช่จบในวันนี้ แต่ว่า ระหว่างทางเนี่ย เราก็ไปซูมแบบ M15 M30 แล้วก็ไปเล่นภาพย่อยเอานะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ วันนี้ก็จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ กล้องผมไปแล้ว